ค่ะสวัสดีเช้านี้นะ พี่เพ็ญพามาทำหมกปลาวันนี้ก่อไฟแล้วค่ะ แล้วพี่เพ็ญก็เตรียมใบตองแล้ว ใบตองลนไฟแล้วด้วยเนี่ยใบตองต้องลนไฟก่อนนะ คนโบราณเขาสอนไว้ถ้าไม่ลนไฟมันจะแตก ก็วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างเนี่ยมีปลานะคะ อีออมนา เนี่ยค่ะ ใบแมงลัก พริก แล้วในนี้พี่เพ็ญจะตำกระเทียมเนี่ยนะคะ ตำกระเทียมตำหอมแดงตะไคร้พริกแล้วก็ใส่เกลือไปแล้วค่ะ มันตำยากนี่พี่เพ็ญเลยใส่เกลือ เนี่ยค่ะประมาณนี้แหละ สูตรของพี่เพ็ญก็ไม่มีอะไรมากก็มี เหมือนที่บอกค่ะ ข่าตะไคร้กระเทียม พริกแล้วก็เกลือและผงนัวหน่อยแล้วพอดีน้องเขาบอกว่าให้ใส่น้ำปลาร้านิดหนึ่งก็เลยลองกระสูตรน้องเขา เป็นหมกปลาที่ทำไม่กี่ครั้งในชีวิตแต่คิดว่าหมกปลาอันนี้จะอร่อยที่สุดเลยนะคะเพราะพี่เพ็ญได้เคล็ดลับมาว่าต้องใส่น้ำปลาร้า เนี่ยค่ะ ก็นี่แหละ ก็เลยมาลองทำดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาคลุกกันเลย เดี๋ยวเรามาคลุกกันเลย โอ้หอมเครื่องเทศมากเลยจ้ะทุกคน เนี่ยค่ะแวบปึ้มมาเลยใส่เยอะๆยิ่งอร่อย พี่เพ็ญชอบใส่เครื่องเทศเยอะๆทำอะไรก็ช่าง เป็นคนชอบกินสมุนไพร แต่วันนี้เราต้องระวัง เรื่องอะไรรู้ไหม วันนี้เราต้องระวังเรื่องความเค็มครับ นี่แล้วก็คลุกไปหน่อยแต่อย่าเพิ่งคลุกดีกว่าจะใส่เกลืออีกนิดนึงดีกว่า กลัวเค็ม ใส่ผงนัวหน่อย อึ๊บ โอ้ได้แล้ว เราค่อยใส่น้ำปลาร้าคลุกก่อนนิดนึงเนาะ โอ้โหท่าทางจะแซ่บแล้วเนี่ยถ้าหมกไปเนี่ย ใส่น้ำปลาร้าหน่อยนึงเขาบอกให้เหยาะน้ำปลาร้าหน่อยนึง หน่อยนึงขนาดไหนเนี่ย โอเคแค่นี้พอพี่เพ็ญตอนนี้เป็นกรดไหลย้อน เบื่อเลยไม่ได้ไปขายของกี่วันนอนกินนอนกินเลย กรดไหลย้อนมาเลยโอ้ทรมานมากเลยค่ะ นี่ คือตอนนี้พี่เพ็ญต้องฝึกปรือฝีมือนะคะพอดี กำลัง in love ช่วงนี้ก็จะ <laughs> แล้วทีนี้ก็ใส่อะไรอ่ะใส่อีออม อู้ใส่อะไรเยอะแทอีออมแล้วก็ใส่แมงลัก เดี๋ยวคลุกอีออมก่อนดีกว่า ใส่ออมเพราะอันนี้ที่ล้างผักไว้จะเตรียมไว้เป็นสองหมกสองครั้งอะค่ะ อันนี้ทำให้ดูก่อนโอ้ดูสีสันดูน่ากินมากเลย ปึ๊บโอ้หอมมากเลยค่ะ หอมจริงๆนี่ใบแมงลักใส่เข้าไป เรามีเป็นเวิ้งค่ะมันมีเป็นเวิ้ง มันมีเป็นเวิ้งบางคนคิดว่าพี่เพนไม่มีแมงลักหรอพอพี่เพนบอกมีเป็นเวิ้งถูกใจใหญ่เลย นี่แหละค่ะประมาณนี้แหละ วิถีอีสานบ้านเราใช้ชีวิตแบบบั้นปลายง่ายๆเรียบๆง่ายๆ ก็ อย่างที่คนรู้นะว่าพี่เพนก็อยู่บ้านคนเดียวทำเกษตรคนเดียวก็ กำลังจะหา สาวๆมาอยู่ด้วยไม่รู้จะมีใครเขาอยากมาอยู่ด้วยหรือเปล่านี่แหละ อยากหาคู่ชีวิตที่ชอบเหมือนกันนะฮะ มาอยู่มาใช้ชีวิตอยู่ในชนบทด้วยกัน เราไม่ต้องเน้นเรื่องเงินเรื่องทองแล้วเราเน้นความสุขบั้นปลายเพราะว่าตอนนี้พี่เพน50แล้ว เราใช้ชีวิตช่วงบั้นปลาย อายุ50แล้วไม่ต้องไปเร่งรีบกับอะไร ก็จะประมาณนี้แหละนี่เดี๋ยวพี่เพนหาขาตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวพี่เพนจะห่อเป็นไหมเนี่ย ปัญหาของพี่เพนจะอยู่กับพวกนี้แหละค่ะ ปัญหาที่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันอยู่กับพวก การห่อการอะไรนี่แหละการ มันไม่มีความสามารถในเรื่องนี้ไง เดี๋ยวดึงขาตั้งกล้องนี้นะ ชึบเอ้ยเกือบไปแล้ว ได้ไหม นี่ได้อยู่ได้อยู่ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่จะห่อให้ดูนะ เราใส่ให้เรียบร้อยก่อน ปุ๊บปุ๊บ ดูหอมมากเลย กลิ่นมาก่อนเลยครับงานนี้ โอ้เหล็กพี่เพนก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะดูเหล็ก ไม่ใช่ไม่ค่อยได้ใช้งานใช้งานจนผุพังไปแล้วนะฮะ ไฟไม่ต้องแรงนะการหมกปลาเนี่ย เดี๋ยวยังไงเนาะ นี่แหละของการห่อนี่ไม่เป็นไอ้นี่แหละ เอาช่วยเอาใจช่วยข่อยแน่ อ่ะ เป็นไหมเนี่ยอุ้ย หยับตรงนี้แหละโอ้มันติดกับก้านไง มันติดกับก้านในนี่ไง โอ้ยเสียหายหลายแสน เสียหายหลายแสนโอ้ได้แล้วครับ มันต้องได้สิวะนี่ ได้ละได้ละ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ เดี๋ยวพี่เพนป้องกันอีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่เพนจะวางไว้ก่อนนะกลัวมันแตกค่ะไปหาใบตองเพิ่ม โอ้ ดีนะที่เตรียมใบตองไว้แล้ว ชึบอู้ยากจริงๆได้แล้ว ก็จะประมาณนี้แหละเดี๋ยวพี่เพ็ญจะใส่ปิ้งเลยนะ ยกมาใส่เตาปิ้งเลยครับ นี่ ยกมาใส่เตาปิ้งเลย ตอนนี้ปิ้งไปแล้ว เนี่ย ไม่นานหรอกค่ะปลาปิ้งง่ายมากแป๊บเดียว แป๊บเดียวเดี๋ยวพี่เพ็ญเอาไอ้นี่ก่อน ต่อไปก็ทำรอบสองแล้วล่ะ เดี๋ยวพี่เพ็ญเอาไม้มาเขี่ยถ่านก่อนนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ ไม้มาเขี่ยถ่านก่อน หมดแต่เขาเอาปลาช่อนมาขายให้ก็เลยหมดแต่คุยกับเขาดูถ่านจะมอดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง โอเค เดี๋ยวก็ได้กินค่ะใจเย็นๆ อ๋อรู้สึกว่าเคยเห็นมีคนทำเคล็ดลับอย่างนี้ให้มันสุกเร็วๆนี่เอาฝานี้มาปิดเลย นี่ประมาณนี้แหละ ก็ เดี๋ยวพี่เพ็ญจะเล่าที่ไปที่มานะว่า <coughs> เมนูนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เมนูนี้อยากกินมาตั้งนานแล้วค่ะแล้วก็พอดีมี น้องเขาขายผักขยงก็เลยไปซื้อผักขยงมา ก็นึกถึงว่าจะเอาผักขยงมาหัดปลูกอะค่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูรากผักขยงนะ พี่เพ็ญจะเอาไปปลูกต่อ นี่ เห็นไหม สวยมากเลยค่ะ รากผักขยงยังสวยเลยก็จะทำกระถางดูเพราะว่าเคยลองแล้วพี่สาวก็เคยลองแล้วมันไม่รอด ทีนี้ก็เลยจะมาเรียนรู้กับเขาว่า มันจะยากจะง่ายยังไงเนี่ยดูดิ รากเต็มนี้เป็นขยงนานะคะที่เขาปลูกธรรมชาติไอ้ที่เขาเก็บจากธรรมชาติ นะคะกลิ่นมันจะหอม หอมเกินมนุษย์เกินมนาค่ะหอมเป็นพิเศษเลยพี่เพ็ญบอกเลยว่ามันจะหอมเป็นพิเศษเลยพี่เพ็ญก็จะมาหัดปลูกตัวนี้แหละจ้ะ นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของได้ผักขยงมาปุ๊บก็ มีคนมาขายปลาอันนี้ปลาไม่ใช่ของพี่เพ็ญเองนะปลาซื้อเขากันนั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของ เมนูนี้ ก็ อันนี้คุยรอปลาสุกเนาะ ก็นี่แหละที่ตำก็ทวนอีกทีก็ได้ค่ะ นี่ก็คือ หอมกระเทียม ข่า เอ้ยข่าไม่ได้ใส่หอมกระเทียมตะไคร้ พริกประมาณนี้แหละค่ะแล้วก็นี่ค่ะใบแมงลัก พริกตอนนี้ไม่กล้าใส่พริกเยอะเลยผักขยงไม่กล้าใส่พริกเลยเพราะอะไร กรดไหลย้อน กรดไหลย้อนตัวดีนี่เอง โอ้หอมมาแล้วความหอมมาแล้วใจเย็นๆนะครับ อีก5 นาทีคงจะสุก คงจะไม่นานวันนี้ฝนพรำทั้งวันเลยพี่เพ็ญจะทำอะไรได้เนี่ยดู เดี๋ยวก็มาอีกแล้ว ยังพรำอยู่นะเนี่ย พี่เพ็ญจะกลัวที่สุดเลยกลัวเป็นไข้แหละ กลัวการเป็นไข้หวัดที่สุดเลยไม่อยากไปหาหมอครับ เดี๋ยวเราก็มาปรุงตัวนี้รอก็ได้นี่นะเนาะเราจะมาอยู่เฉยๆทำไม เดี๋ยวเราก็มาปรุงที่เหลือรอแล้วกัน โอ้ คนเดียวแล้วจะกินยังไงหมด ทำไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้ก็ได้มากเนี่ย เนาะ ยังไม่ได้หุงข้าวเลยครับ ปลาเมื่อปลาสดมากเลยแต่นี่คือแช่ไปแล้ววันหนึ่งพอดีเมื่อวานไม่ว่างทำ ปลานี่ก็บีตรงขี้มันออกก่อนนะ บีตรงขี้มันออกก่อนถ้าใครชอบกินขมก็บีบ้างไม่บีบ้างก็ได้ แต่ถ้าไม่บีเลยเนี่ยไม่ไหวพี่เพ็ญไม่ไหวขม นี่ พอได้ปลาแล้วก็มาตักเครื่องปรุงเราเลยนี่ก็ ตักใส่ไปเลยฟึบ หอมมากเลยจ้า บอกเลยบอกคำเดียวว่าหอม หอมไม่รู้จะหอมยังไง ได้แล้วใส่เกลือหน่อยๆเมื่อกี้ใส่เกลือไปนิดเดียว ใส่น้ำปลาร้าหน่อยๆ อุ้ย ใส่ผงนัวหน่อยๆคลุกเลยครับทีนี้คลุกเลย นี่แหละ อุ้ยกลิ่นหอมมากคุณ กลิ่นหอมมากจากคุณเอ๋ย นี่ใส่แมงลักเข้าไป ของเราเยอะค่ะ วัตถุดิบเราเยอะใส่ไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน <laughs> ผักมันเยอะค่ะดูคลุก ผักมันเยอะก็ไม่ค่อยจะเข้ากัน นี่ หมุนไปหมุนมาอยู่แล้วแหละมือก็จับกล้องไงคะ ยูทูบเบอร์มือใหม่ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวต่อไปเอ้ยไม่ใช่เผื่อมีใครเข้ามาช่วยถือกล้องให้ก็จะโอเคมากกว่านี้เลย ชุบโอเคเห็นไหมเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ก็รอปลาสุก เดี๋ยวแอบเปิดนิดนึงนะแอบเปิดแวบๆนิดนึง โอ้โห กลิ่นหอมมาก่อนเลยครับ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆครับ ปลาซิวในสระพี่เพ็ญเชื่อไหมว่าเยอะมากๆปลาซิวอะ ปลาซิวเยอะจริงๆ <coughs> รอปลาสุกก่อนนะครับ ปลาเขาสุกง่ายอยู่แล้วค่ะ ไม่น่าจะยาก กลัวเปิดมาจะโชว์ซะหน่อยแล้วปลามันดิบมันยังไม่สุกนี่อายเขาเขินเขิน เราต้องใจเย็นๆ ถึงว่าคนเขาถึงชอบแบบ เวลาหมกอะไรเขาเอาฝามาปิดเหมือนคนปิ้งกล้วยอ่ะเขาเอาฝามาปิดมันจะสุกเร็วแล้วมันจะหอมค่ะ ความหอมมาแล้วโอ้เดี๋ยวให้ดูอีกอย่างหนึ่งปืดปืดปืด เดี๋ยวให้โชว์อีกอย่างหนึ่งดีกว่ารอปลาสุกเดี๋ยวโชว์อีกอย่างหนึ่งครับ อึ๊บ พี่เพ็ญซื้อปลาช่อนเขา ไม่จะเอามาทำอะไรเยอะแยะเนี่ย งงตัวเองเหมือนกันนะ ซื้อปลาช่อนว่าจะไปปล่อยสระเพื่อนบอกว่ามันปล่อยไม่ได้เดี๋ยวมันไปกินปลาอื่น ก็เลยนี่แหละเป็นที่มาของ เนี่ยครับปลาเต็มเลยนะในนี้ อย่าโดดนะพวก อย่าโดดนะพวกโดดแล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยนะแต่กัน หาอะไร อย่าโดดนะครับท่าน อย่าโดดนะ ไอ้ปลามันชอบถ่วนน้ำเห็นไหม มันไม่มาเลย ได้เลยหนึ่งตัวไปแล้วหนึ่งตัว ตัวเดียวพอ นี่เว้นให้ดูปลา เต็มเลย เต็มเลย ต้มก็อร่อยนะปลาตัวน้อยเนี่ย ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมาดูหมกปลาเราดีกว่า ตืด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 หอมนะครับหอมนะครับ พี่เป็นว่าน่าจะ หอมจริงครับท่าน เดี๋ยวพลิกด้านก่อนเนาะพลิกข้างก่อนเนาะ พลิกข้างก่อนนะครับปุ๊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 บ โอเคเดี๋ยวเป็นพลิกข้างก่อน พลิกยังไงล่ะทีนี้ ต้องใช้ความฉลาดของเราความฉลาดเรามีไหม มีนี่หว่า ฝุ่นฝุ่น ความฉลาดเรามีแล้ว ปิดไว้งี้เลย แป๊บเดียวจะสุกแล้วใจเย็น ความหอมมาก่อนเลย อยากโชว์ตอนมันสุกไม่ใช่อะไรหรอกก็เลยนั่นแหละให้รอไป ให้รอกันไป เป็นอยากโชว์ตอนที่มันสุกครับ รอแป๊บนึงนะครับ อย่าไปหาซื้อขาตั้งกล้องดีๆมาทำให้มันดีๆเป็นเรื่องเป็นราวดีกว่า ทำเล่นๆไม่ได้แล้ว เราจะเป็นมืออาชีพแล้วไอ้ยะ สุก7 นาทีให้เวลา3 นาทีสุกเลย ให้เวลาอีก3 นาทีสุกเลย แอบดูนิดนึงแอบดูนิดนึง มันหอมแต่ว่า หอมทะลุจอ หอมทะลุจอเลยเดี๋ยวพี่มันเขี่ยใส่ดูนิดนึง รอรอรอ เดี๋ยววันนี้จะปลูกผักขะแยงให้ได้เลยวันนี้ ปลูกผักขะแยง มาดูพริกพี่เพ็ญมา โอ้ย กินยังไงกินพริกจนแสบท้องหมดแล้วค่ะ กินพริกจนเป็นกรดไหลย้อนเลย ที่หมอบอกว่ากรดไหลย้อนต้อง ไม่กินอะไรบ้างคือสิ่งที่พี่เพ็ญกินหมดเลย เบียร์กาแฟ กระเทียม ที่พี่เพ็ญพริก ที่กินรสจัดๆอ่ะพริกอ่ะวันนั้นอ่ะที่ทำน้ำเสาวรสกินอ่ะแล้วใส่พริกคลุกคลุก กินเสาวรสอ่ะโอ้ยมาคิดถึงแล้วตอนนี้ต้องงดทุกอย่างเลยค่ะ กาแฟนี่จะเป็นจะตายเลยให้งดกาแฟนี่โอ้ยทรมานเหลือเกิน แต่มันก็จำเป็นอ่ะ จำเป็นต้องงดกาแฟชากาแฟ เป็นสิ่งที่พี่เพ็ญชอบทั้งนั้นเลยอ่ะ เบียร์ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเบียร์ก็ ก็กินบ้าง แต่ไอ้ก็ชากาแฟนี่มันที่หนึ่งเลย อยาก มันกินอะไรที่เกินไปทุกอย่างแหละ มันก็ต้องอย่างนี้แหละค่ะก็เลยเนี่ยต้องลกต้องหันมาดูสุขภาพตัวเองละ เป็นแล้วทรมานหมอเขาถึงบอกว่าการเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ มันทำให้ชีวิตประจำวันมันแย่ แย่จริงๆยอมรับเลยใครที่ยังไม่เป็นอ่ะดูแลตัวเองด้วย บอกเลย สุดยอดอ่ะอึดอัด สุกยังเนาะ สุกยังเนาะ เดี๋ยวลองเปิดคลิปลองเปิดปลาดูดิไม่สุกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเป็นไปอบต่อเนาะเอาแบบบ้านๆง่ายๆเดี๋ยวเวลามันจะนาน เอางี้ เดี๋ยวพี่เพ็ญเอามาเปิดแล้วจะได้ทำตอนต่อไปเลย สุกไม่สุกค่อยว่ากัน แต่พี่เพ็ญเดาว่ามันสุกแล้วแหละ เพราะปลามันสุกง่าย แป๊บหนึ่งนะคะ ปลามันสุกง่าย นี่แล้วพี่เพ็ญก็จะเอามาเปิดเลยนะคะ น่าจะสุกแล้ว คงจะไม่นานขนาดนี้ แล้วจะเอามาเปิดยังไงล่ะทีนี้ น้ำมันยังหยดอยู่เลยอ่ะมันเป็นยังไงเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำยังหยดอยู่เลย เปิดแหละงานนี้ ปวดท้องแล้ว เปิดแล้วงานนี้จะไปเข้าห้องน้ำ <laughs> นี่เอางี้เลย เปิดก็เปิดกับฝานี่แหละยากเลยเนาะคนเรา โอ้เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงค่ะจะได้เห็นชัดๆเอ้ยร้อนป๊าบที่โถลืม เดี๋ยวได้ปรับกล้องชัดๆแล้วนะ ชัดแล้ว ไหวไหม โอ้ย ชีวิต ชีวิต ชีวิตยูทูบเบอร์ ชีวิตยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์จำเป็น เดี๋ยวก่อนนะ นี่อย่างนี้ดีกว่า เป็นเอาออกนี่เลย นี่แหละเดี๋ยวมาดูครับมาดูมาดูมาดูดูใกล้ๆเลยนาทีเปิดพระอบเนี่ย โอ้โหมันน่ากินมากเลย หอมมากเลยเอ้ย โอ้พระเจ้าจอร์จโอ้โห โอ้หอมจริงครับแต่มันยังไม่ค่อยแห้ง โอเคเนี่ย น่ากินจริงๆ โอเค เดี๋ยวเป็นขอชิมก่อนนะ โคตรอร่อยอ่ะ ดูเนี่ย ครับคลิปนี้เป็นแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเป็นจัดการให้เรียบร้อยก่อนสวัสดีจ้า